ค่ะที่ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับชมไปนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่านะคะแล้วก็ความตั้งใจของชาวมหิดลทุกคนสำหรับหอพระราชประวัติสมเด็จพระบรมราชชนกหอเกียรติยศแห่งมหาวิทยาลัยมหิดลและหอจดหมายเหตุแผนที่และผังแม่บทนะคะแต่ว่ากว่าจะมาเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็สิ่งที่ถือว่ามีคุณค่าเป็นอย่างยิ่งนะคะในช่วงนี้คงอยากจะได้ให้อาจารย์ดร.อนุชาติค่ะได้เล่าถึงที่มาแล้วก็สิ่งที่อยู่เบื้องหลังของความตั้งใจอันนี้ค่ะเรียนเชิญอาจารย์ค่ะ
กราบเรียนท่านอธิการบดีท่านรองอธิการบดีแล้วก็เพื่อนๆสื่อมวลชนแล้วก็เครือข่าย งานจดหมายเหตุและพิพิธภัณฑ์ของมหาวิทยาลัยมหิดลทุกท่านในวันนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่า ผมเองจะ เหมาะสมที่จะมาทำหน้าที่ตรงนี้มากน้อยแค่ไหนหรือไม่อย่างไรโดยพื้นฐานเนี่ยก็ได้เคยเรียนท่านอธิการบดีแล้วว่าเอ๊ะท่านเอาศิษย์ ธรรมศาสตร์มาทำเรื่อง ประวัติศาสตร์มหิดลนะครับก็เมื่อ2 ปีที่แล้วก็ หนักใจอยู่เหมือนกัน ก็ เป็นมหาลัยเก่าแก่ยาวนานกว่า120 ปีอย่างที่พวกเราทราบนะครับ แล้วก็ ต้องมีการเก็บรวบรวมประวัติศาสตร์อันยาวนานแล้วผมก็ไม่ได้จบประวัติศาสตร์ไม่ได้จบสาขา พิพิธภัณฑ์อะไรทำนองนั้นจบเศรษฐศาสตร์จบทางด้านสิ่งแวดล้อมมาแต่ต้องมาทำหน้าที่นี้ก็ได้แต่ถือว่าเป็นงานที่ท้าทายแล้วก็ให้โอกาสผมได้เรียนรู้นะครับ ย้อนไปเมื่อ2 ปีกว่าที่ผ่านมาก็เริ่มตั้งหลักแล้วก็ได้รับนโยบายจากท่านอธิการบดีว่าอยากจะให้ มหาลัยที่มีความก้าวหน้ายิ่งใหญ่ ในอนาคตนั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องรวบรวมรากฐานแล้วก็รากเหง้าของเราอย่างแข็งแรงสิ่งหนึ่งที่เราให้ความสำคัญและก็ให้ความสนใจก็คือ ประวัติการก่อสร้างมหาวิทยาลัยการก่อตั้งขึ้นมานะครับแล้วก็สิ่งที่เป็นรากฐานในเชิงอุดมการณ์ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับซึ่งก็หลีกเลี่ยงไม่พ้นที่เราจะต้อง ศึกษาและทำความเข้าใจกับแนวคิดขององค์สมเด็จพระราชบิดานะครับซึ่งผมเองในฐานะที่ไม่ค่อยคุ้นเคยเนี่ยต้องมาอ่านประวัติของท่านในช่วงที่มารับหน้าที่ ก็ยิ่งอ่านยิ่งขนลุกนะครับไม่นึกว่าเจ้าฟ้าพระองค์หนึ่งในขณะที่มีช่วงพระชนมายุเพียงแค่37 พรรษาเนี่ยท่านจะทำงานให้กับประเทศชาติได้อย่างมากมายมหาศาลและผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้คงจะเป็น เครื่องยืนยันให้คนในมหาวิทยาลัยมหิดลเราเนี่ย ยึดถือแล้วก็สืบสาน พระราชปณิธานของพระองค์ท่านเนี่ยให้ได้เพราะว่าสิ่งที่ท่านพระองค์ท่าน ได้คิดและทำนั้นเนี่ย มันไม่ใช่เพียงแค่เป็นแบบอย่างแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันสอดรับกับสังคมไทยในปัจจุบันและในอนาคตนะครับทีนี้ย้อนถอยไปเมื่อสัก2 ปีที่ผ่านมาพอผมได้รับมอบหมายจากท่านอธิการบดีให้มาดูแลเรื่องงานจดหมายเหตุ และพิพิธภัณฑ์ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของหอสมุดและคลังความรู้มหิดลนะครับก็ได้รับความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายทั้งตัวหอสมุดเองนะครับ การสนับสนุนจากท่านอธิการบดีทั้งในเชิงบุคลากรงบประมาณแล้วก็ได้ทำงานกับหลายๆท่านนะครับผบ.ทบ.ของอาจารย์อเนกก็มาช่วยผมเป็นที่ปรึกษานะครับหลายๆท่านก็มาช่วยกันก็ทำให้2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มียุทธศาสตร์และแผนงานในการทำงานที่มีความชัดเจนขึ้นเรื่อยๆซึ่งเราจะเห็นได้ว่าหอจดหมายเหตุและพิพิธภัณฑ์ของมหาวิทยาลัยมหิดลนั้นจะมีความแตกต่างจากที่อื่นๆใน 2-3 ประการนะครับ อันที่1เนี่ยจะเห็นได้ว่าเราใช้คำว่าจดหมายเหตุและพิพิธภัณฑ์มาอยู่ด้วยกัน ความจริงแล้วศาสตร์ทางด้าน Archive กับ Museum เนี่ย เป็นคนละเรื่องกันแต่ว่ามีความต่อเนื่องเชื่อมโยงกันแต่ว่าด้วยความที่มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยเราทำงานเรื่องนี้ภายหลังจากส่วนงานต่างๆเราเลยคิดว่าเราทำงานโดยผสมผสานกันและก็จะมีงานของ IT เป็นตัวเชื่อมร้อย เพราะเราคิดว่าจดหมายเหตุ นั้นเนี่ยจะมีความสำคัญก็ต่อเมื่อได้ถูกถ่ายทอดแล้วก็ถูกทำให้เกิดการเรียนรู้นะครับอันนี้คือเหตุผลที่1เราจึงผนวกงาน2เรื่องเข้าด้วยกัน เพราะว่าถ้าแยก2เรื่องไปทำนี่ คงจะแย่แน่นะครับอันที่2โดยนโยบายของท่านอธิการบดีเนี่ยก็บอกว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยเนื่องจากตัวมหาวิทยาลัยเองเนี่ยพัฒนาเรื่องนี้มาทีหลังกับส่วนงาน ถ้าเราย้อนถอยไป ที่ศิริราชหรือที่อื่นๆเนี่ย มีพัฒนาการของงานด้านพิพิธภัณฑ์และจดหมายเหตุเนี่ยมาเป็นเวลาช้านานกว่าส่วนกลางเยอะมากแล้วก็มีการ collect ทั้งในเชิง เอกสารวัตถุทางประวัติศาสตร์หรือตัว museum artifact ทั้งหลายเนี่ยเยอะมากแล้วมีคุณค่า ดังนั้นเนี่ยเราจึงทำงานที่จะไม่ต้องไม่ซ้ำซ้อนนะครับแต่ว่าเราจึงมาโฟกัสที่ว่า หอจดหมายเหตุและพิพิธภัณฑ์ของเรานั้นเนี่ยจะทำหน้าที่เชื่อมร้อยและทำงานกันเป็นเครือข่ายจึงเป็นที่มาของการจัดสัมมนา จัดประชุมเพื่อสร้าง network กันในมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เกิดผลพลอยได้ที่สำคัญก็คือว่า เวลาเราให้ความรู้ออกสู่สาธารณะหรือเราทำงานร่วมกันเป็นปึกแผ่นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า inbred เนี่ยมหาลัยมหิดลซึ่งมีความเก่าแก่ยาวนานเนี่ยมีสิ่งเหล่านี้มากมายแค่ไหนซึ่งเดี๋ยวผมจะลอง list ให้ดูนิดหนึ่งนะครับทีนี้ถอยกลับมาที่ตรงกลางของวันนี้เนี่ยนะครับเผอิญว่าเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วเนี่ยนะครับมหาลัยของเรา4ปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยการพัฒนามหาลัยภายใต้นโยบายของท่านอธิการบดีเนี่ยก็บอกว่าอยากจะให้ศาลายาเนี่ยเป็น a promised place to live and learn with nature ก็มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพเนี่ยเยอะมากนะครับตอนนี้ใครเข้ามาที่มหิดลศาลายาเนี่ยก็คิดว่ามีความเปลี่ยนแปลงอย่างมากอย่างสัมผัสได้ชัดเจนนะครับแต่ความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้เนี่ยก็เพื่อตอบโจทย์ของการสร้างนักศึกษาในศตวรรษหน้าจริงๆคือศตวรรษนี้แหละนะครับแต่ว่า ในเจเนอเรชันที่ไม่ใช่แบบของพี่จุเนี่ยเขาจะเติบโตในสิ่งแวดล้อมอย่างไรอันนี้เป็นหน้าที่ของมหาลัยที่จะต้องสร้างสิ่งแวดล้อมเพื่อจะหล่อหลอม คนรุ่นใหม่ของเราให้เติบโตขึ้นไป